ว้าว พี่น้อง
ละโงกหลงฤดูครับ
เจอเห็ดละโงก เอา เห็ดผึ้งแดง โอ้ ดอกใหญ่ค่ะพี่น้องมึง ตุ้มงามอยู่
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเลาะแหมวันหนึ่งนะครับ พบกับบ่าวไซสาวแนทเหมือนเดิมครับ สาวแนทสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
วันนี้อากาศเริ่มเย็นๆ นะครับ ทางเชียงใหม่ครับ
เริ่มเย็นหนาวสดชื่น
ครับ มีหมอกตอนเช้าครับตอนนี้ มาเลาะป่าหาเห็ดเหมือนเดิมครับ วันนี้ได้เห็ดอะไรยังครับ เห็ด
ของมากอะ เริ่มเจอเห็ดแล้วค่ะ
เห็ดผึ้งครับ
มาหาเห็ดน้ำหมอกเนาะ เจอเห็ดผึ้ง หาเห็ดน้ำหมอก <laughs> เห็ดน้ำหมอกน้ำเหมยเขาวะ มากะเห็นเห็ดผึ้ง โอ้ย แมงกินหมด
แมงก็เจาะด้วยกันนะ
ไป เห็ดหยังก็เอาเนาะ
ครับ ไป พากันไปลุ้นกันเรื่อยๆ ครับ มานี่
ไป เราเข้าถึงป่าละ มา ตามมา โอ้โห น้ำแป้งเอาให้ เห็ดผึ้ง อันนี้เฒ่า อันนี้ได้อยู่นะ ตาค่อย อ๋อ ได้อยู่ ดอกแข็งอยู่ อันนี้นิ่ม อันนี้แข็ง เห็ดผึ้งเหลืองจ้ะ นี่เขามา นี่ดอกน้อยงามขนาดพี่น้อง สีน้อย เฮากับตาดีขนาดเนาะพี่น้อง <laughs> อยู่ในไตก็ยังเห็นอยู่อะ สายตาใส่ได้อยู่ <laughs> เห็ดผึ้งแดงจ้ะเนี่ย เห็ดผึ้งส้มผึ้งแดง โอ้ เฒ่าแล้ว เอาบ่ได้
เอาแล้ว เอาแล้วครับ
ว้าว พี่น้อง
ละโงกหลงฤดูครับ
เจอเห็ดละโงก คือออกดอกเดียวเนาะ
เนาะ ปะเห็ดละโงก
พี่น้อง ดอกงามอยู่ เริ่มมาละ เริ่มมาละ เห็ดผึ้งพี่น้อง มันคือแกะยากแท้ล่ะ เห็ดผึ้งดำนี่แกงแซ่บ แกงหวาน เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขม มีอะไรตรงนี้ แทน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  <laughs> พ้ออีกแล้ว ไข่เห็ดระโงก
ระโงกหลงฤดู
นั่น นี่เนาะ สองดอกกันเด้อ เห็ดระโงก หาต่อไป หาต่อไป
ระโงกบานมั้งครับเนี่ย
โอ้ย เห็ดระโงกบานหมดพี่น้องเอ้ย ระโงกรอบสุดท้ายของปีแล้วเด้เนาะ นี่ดอกนี้บ่ได้ละ เห็ดผึ้งก็ออกพี่น้อง โอ้ย ดอกงามอยู่ เห็ดผึ้งแดงขาลาย เห็ดผึ้งแดงนี่ออกดีขึ้นไปปีนี้ หักออกหน่อย ออกห่างๆ ดอกกำลังงามๆ แกงหวานๆ เลย
ดอกกำลังงาม
เห็ดผึ้งแสก็ออกนะ ปวกก็กิน เห็ดออกจะได้ปวกกินเนี่ย โอ้ย เห็ดไข่
ไข่เห็ดระโงกครับพี่น้อง ยังออกเรื่อยๆ อยู่
ดมมันก่อน
เหมือนแล้วเนาะ
หอมอยู่ ตัดนี่ก็มีแต่ อีกไข่หนึ่งพี่น้อง เห็ดระโงกก็บ่ค่อยมีแมงกิน เรื่องไข่ เห็ดตะไคร้จุ่มงามๆ พี่น้อง โอ้ มื้อนี้ได้ซ้ำมาปีเห็ดเนาะ
หลากหลายชนิดครับวันนี้
ฮะ จุ่มหนึ่งงามๆ สองตุ่มพี่น้อง ว่ะ มื้อนี้ก็ตุ่มงามๆ สิได้พอจีละเด้อ <laughs> พอจีพอป่นละ เห็ดผึ้งค่ะ ผึ้งแต้ สองดอก
เห็ดผึ้งนกยูง
เห็ดผึ้งนกยูง โอ้ย ดอกใหญ่
ขาคัก มาสั่น
ขาสั่น แต่ว่ามันเฒ่าแล้วพี่น้อง เอาบ่ได้แล้ว
ตามถึงเชื่อ
เจอเห็ดผึ้งเหลือง ผึ้งเหลืองหมู่หนึ่งพี่น้อง
ที่
ดอกนี้เฒ่าแล้วกันนี่
เฒ่าแล้ว
บ่แม่นว่าเฒ่าดอก มันแมงกินมัน สาม สี่ ห้าดอก เห็ดนี่แกงแซ่บพี่น้อง หวานหวาน เห็ดผึ้งดำก็มี แกงหลายๆ รวมๆ กันอร่อย เห็ดผึ้งนี่แมงกะเจาะ ปวกเจาะแหมซ้ำ หวังว่าคงได้ งามดีพี่น้อง มีแต่แมงกินก่อน แมงกะเคี้ยมของกินเนาะ กินเห็ด เห็ดผึ้งขาแข็งยังมีให้เก็บอยู่ บ่ได้เฒ่าเนาะ เอา เห็ดผึ้งแดง โอ้ ดอกใหญ่คักพี่น้องมึง ดอกน้อยดอกนึง งามคัก ดอกใหญ่แฮง
เป็นกระตาแล้วครับพี่น้อง
สิได้พอแกงละ เห็ดผึ้ง ผึ้งขมิ้น ผึ้งเหลืองอีกหน่อยๆ ดอกน้อยไป เก็บหน่อย เห็ดไข่ โอ้ ดอกงามอยู่ คิดว่าก็จะเป็นเห็ดชุดสุดท้ายแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีแล้วแหละ ฝนบ่ตกแล้วต่อไป เห็ดชุดสุดท้ายของปีนี้แล้วแหละจ้า ออกเป็นกอเลยเห็ดตะไคแค่นี้ เห็ดระโงก เห็ดระโงก ว้าย เกือบเป็นเน่า บอกว่าเน่าหมดแล้วเนาะ ได้อยู่จ้ะ เห็ดระโงกเขียม <laughs> ระโงกเขียม เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง ดอกนี้เฒ่าละ มาลอยออกตอนถ่าย เห็ดแดงกอพี่น้อง ตูมจันเหมาะ ไหน มีอีกอยู่บ่ เออ เพิ่นมาเห็นเนาะ อันนี้ <laughs> นั่นเห็ดแดงกอเหลืองออกใหม่ หันกล้องไปเลย ตูมงามๆ มีห้อยคนเหยียบ ตูมเปิดบ่ได้ สีบ่ค่อยแดงเนาะ ตูมสองตูมหน่อย อ้าว อีกตุ้มหนึ่งจ้า นี่ สีสวย เห็ดแดงกอเป็นสีขาว บ่แม่นสีแดงเหรอ ตุ้มงามอยู่ เห็ดหยังล่ะพี่น้อง ตะไคร้เหรอ เป็นดอกเดียว เฒ่าหรือยังนี่ เฒ่าแล้วอะ เอาบ่ได้
มันเป็นเชื้อ ผึ้งไข่
ผึ้งไข่ ผึ้งเขา โอ้ย มื้อนี้กำลังได้ดอกเดียว บ่เห็นหลาย มื้อนี้เห็นกะเฒ่า อื้อหือ ดอกนี้สวยเลย ไม่ สองดอก ขายาวจ้ะวะเนาะ มาป่าเห็ดแดงกอจ้ะนี่มันบ่มีหลายเนาะ สงสัยจะบ่ค่อยออกละ มื้อนี้เก็บเห็ดทีละดอก <laughs> ห่างๆ อ้าว พี่น้อง พอได้แกงกันละ ดอกมันหน่อยมื้อนี้
อัปเดตล่าสุด <laughs> เกิ่งกะตาครับ
<laughs> มันโดนพ้อดอกหนึ่ง งาม แข็ง ดอกแข็ง งาม พอใช้ได้ อยู่ไหนก็ไม่รอดสายตา จุ่มหน่อยๆ สองจุ่ม
เห็ดแฝด
สรุปผลงาน
ได้เกิ่งกะตาครับ พอแกงอยู่นี่
ย่างบ่ไหวแล้วพี่น้อง เมื่อย บ่ได้มาดูหลายก็ย่างขึ้นเขาก็เมื่อย ได้พอแกงอยู่จ้ะนี่ เกิ่งตา เกิ่งตาหน่อย
ยังพอมีให้เก็บอยู่ครับ
เฮาก็คิดว่ามันสิบ่มี ลองย่างเบิ่งก็พอได้อยู่จ้ะ อันคือสิเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็บ่ฮู้ ฝนบ่ตกแล้ว
อากาศเริ่มเย็นลงครับ
ปีหน้าพ้อกันใหม่เด้อ คลิปเก็บเห็ดนะ
<laughs>
ไปหาเห็ดบดในเขาก็บ่มีเนาะ
ท่านี่บ่ค่อยมี
เห็ดลม เห็ดขอนบ่เขาเอิ้น บ้านเฮาเอิ้นเห็ดบด เห็ดบด เห็ดขอน
ที่ฮ้องเห็ดลม
ทางเหนือเพิ่นฮ้องเห็ดลม บ่เห็นจ้ะ บ่ค่อยมีขอนมันแหม กะสิพากันเมือล่ะ
ครับ จะกลับบ้านก่อนครับ เมื่อย เอาไปต้มไปแกงก่อนครับ พอต้มพอแกงอยู่นะครับพี่น้อง
<laughs> อ้าว คลิปเก็บเห็ดของเราวันนี้ก็ได้
ครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ หมานอยู่ครับ เอาไว้ชมคลิปใหม่ต่อๆ ไปนะครับ วันนี้เฮาสองคน บ่าวไซสาวแนทจะลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คนมักเลาะป่าอีสานพาลุยตวยนะครับ ทางเพจทางยูทูบเนอร์พี่น้อง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า เก็บกาแฟ
ไปแล้วครับ ขึ้นบ้านก่อน